นี่เนะี๋ยวตกลงไปนะดูมันทำเนี่ยนั่งแบบ น้องมีนจะไปไหนมีนเดี๋ยวเขาอุ้งไปนะยานเลยตุ้มต้มต้ม,ตมนางานคันทุรัตเอ๋ข้ามากนั่งนะูดูดูดอ้วันนี้วันี้หอ๋อตกลุมนะตกลุมนะตกลุมนะ มีนกลัวสนสเด็จปายเลยว่าหนกลัวเปนไม้เลยวอ อะไรจ้าโอ๊ยเดียดว่ะทำปิดตรงไหนบ้างเนี่ย จะกุดแม่จะกุดมีนจะกุดอะไรอีกจะกุดปลาเดี๋ยวขวดนมตกลงไปนะปลาแย่งกินหมดนะน้องมีนเดี๋ยวปลากัดนะคะเดี๋ยวปลากัดจะกุดมีนเสร็จจแล้วจะกุดมีน เนี่ยในในเจกุดมีอยู่ไหนคะเจกมีหนึหรอในในจะกุตเจกุดแม่ไม่ไม่ในในเจกุดแม่อยู่ไหนอืมเฮ้ยแม่ไปยุให้อ้าให้แม่ไปยุบให้โอ๊ยมันใส่ไปไปไปอยู่นู่นอ้ําอ้ํอ้ํอ้ําอ้ําอ่ะห้องออมันก็ช่างจินตนาการเป็นขนมไปสมบัเนาะ ก็ขนมปูโอ๋หรอไม่รู้เรื่องเลยเออสมควรอยู่หรอเรื่องนี้ให้พ่อถ่ายยูบให้ถามก่อนนะฮะถามก่อนครับถามพ่อก่อนเร็วมินขาในพ่อน้องมิีอยู่ไหนไม่ใช่ลงนรกไปแล้ว ในปะป๋าน้องมีนอยู่ไหนคะมีนคะน้องมีนยิ้มหนอ